บวรศักดิ์ อุวรรณโณ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่า นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี สามารถถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษได้ แม้ก่อนหน้านี้เมื่อ 31 สิงหาคม 2566 นายทักษิณ ชินวัตรจะเคยได้รับการพระราชทานอภัยโทษจาก 8 ปี ลดโทษเหลือ 1 ปีมาแล้วก็ตาม แต่การลดโทษดังกล่าวนั้นเป็นพระบรมราชวินิจฉัยของในหลวง ไม่ได้เกิดขึ้นโดยที่นายทักษิณ ชินวัตรเป็นการยื่นถวายฎีกาแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม นายทักษิณสามารถที่จะยื่นถวายฎีกาได้กรณีที่คดีความถึงสิ้นสุด อย่างไรก็ตามแม้ก่อนหน้านี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง อดีตรัฐมนตรียุติธรรม จะเรียกว่ายกฎีกาของนายทักษิณออกไป แต่ว่าที่สุดแล้วขั้นตอนสุดท้ายหรือคำตัดสินสุดท้ายนั้นก็ต้องรอพระบรมราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งถ้าดูตามตัวบทกฎหมาย ก็เห็นว่านายทักษิณเนี่ยยังสามารถที่จะถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษได้ เพราะก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีการถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษจากนายทักษิณเลย